เห็นหน้าคุณแล้วรู้สึกกลัวกลัวกลัวมีปัญหา <laughs> ถ้าเกิดว่าคุณโสดอยู่ก็ต้องบอกว่า ถึงเจอกันแล้วจะจิกกัดกันหรือทำอะไรที่แบบว่าเหมือนเขาอาจจะชอบแกล้งคุณหรือคุณอาจจะชอบแกล้งเขาหรือชอบแกล้งเป็นทะเลาะกันอะไรก็แล้วแต่แต่เขาก็ยังคงมองว่ามันเป็นเขาก็ยังคงเอ็นดูคุณอยู่แล้วก็รู้สึกว่าโชคดีจังที่ได้รู้จักกันถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนนะอาจจะงอนกันบ่อยอะไรก็แล้วแต่แต่เขาก็รู้ว่าทุกครั้งที่งอนน่ะความงอนของคุณมันก็คือความรักอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เขาก็ยังรู้สึกรักคุณรู้สึกดีๆกับคุณแล้วก็รู้ว่าเดี๋ยวเราก็ดีกันเรางอนกันได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวเราก็ดีกันเนาะส่วนถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วนะหรือเป็นแฟนกันอยู่นะก็ต้องบอกว่า อาจจะงอนกันบ่อยทะเลาะกันบ่อยแต่ยังไงยังไงเดี๋ยวเราก็ดีกันในใจเขาก็ยังคงรักแล้วก็เป็นห่วงคุณเหมือนเดิมเห็นหน้าคุณทีไรความรักความห่วงใยมันก็ยังมีถึงแม้ว่าจะกลัวบ้างหรือกังวลบ้างว่าเราจะปะทะอะไรอีกไหมนะแต่ว่า ความรักก็ยังมีอยู่เต็มหัวใจแล้วดูเหมือนกับว่าเขาก็มีความเกรงอกเกรงใจคุณด้วยนะ เกรงอกเกรงใจด้วยนะต้องบอกว่าเขาดูกลัวคุณเหมือนกันนะ <laughs> เขาดูกลัวคุณเหมือนกันนะ กลัวและเกรงใจสุดๆนะ